30 ปีชีวิตอยู่ในเบลเยียมนะคะมาพูดถึงชีวิตของพี่เขาต่อเนาะชีวิต30 ปีอยู่ในเบลเยียมมีผัว2คนนะพี่น้องขา เริ่มต้นเนาะอุ้ย คำว่าหลงละเลงผัวดีผัวให้ได้นะคะ เจอมาสารพัดทำมาทุกอย่างพี่เขาบอกนะคะชีวิตแกเนาะ คนไม่เคยมีเงินก็มีเงินใช่ไหมผัวให้ได้โอ้โหสนุกสนานนะคะทั้งเล่นทั้งกินทั้งเที่ยวเฮฮา สุดๆเจอทุกรูปแบบบรรดาเพื่อนๆพี่เขาว่านะ ผัวคนแรกนะคะ สนุกสนานอยู่ในเบลเยียมโอ้โหไม่เคยเที่ยวเทคก็เที่ยวเทคไม่เคยเข้าคาสิโนก็เข้าคาสิโนเพื่อนก็มีทุกรูปแบบเช่นกันนะคะเพื่อนกินเพื่อนโชว์เพื่อนอวด สนุกสนานเฮฮานะคะ มากินถึงบ้าน บ้านหลังไม่ใหญ่มีการไปซุบซิบซับนะคะพูดคุยโห ออกข้างนอกดูเลิศหรูหรูเที่ยวก็ดูดีดีดีบ้านหลังกระติดอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะมันเป็นคำที่ติกันเนาะพี่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเอาจริงนะไอ้จ๋าพี่ก็ไม่เคยไปอวดใครนะแกว่าอย่างงี้เนาะพี่ก็ไม่เคยไปอวดใครไงนะเหมือนพี่สั่งครีมเธอเนี่ยสั่งของเธอเนี่ยพี่ก็ไม่เคยเซ็นใครนะ มีเงินสดจ่ายพัวๆนะคะสั่งอาหาร สั่งอาหารของกินคนไทยทำมาส่งถึงบ้านพอมาส่งปั๊บ โห อยู่อพาร์ตเมนต์นี่เหรอพี่ เป็นคำพูดที่ทักกันนะนี่คือข้อหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะก็คือมาเล่าสู่กันฟังในสิ่งที่เจอของพี่เขานะคะ10 ปีเนาะแกมาทีแรกแกก็มีลูกสาวเอาลูกสาวมาด้วยลูกสาวแกมาอยู่ที่นี่ก็เรียนทำงานเก่งนะคะสามีคนแรกก็ถือว่าเป็นคนดีแหละ เนาะที่เลิกลากันเพราะว่าความเขาเรียกว่าแกก็ไม่ได้โทษสามีนะคะโทษตัวเอง เพราะตอนนั้นน่ะคือได้คนดีเนาะ ความหลงละเลงการสนุกสนานคิดว่าตัวเองสวยตัวเองเด่นตัวเองดีนะยังสาวไม่งอเลิกก็เลิกนะ แล้วก็เลิกกันนะคะอยู่กัน10 ปีก็เลิกกัน ตอนเลิกก็โอเคฝรั่งเขาก็ถือว่าโอเคเลยขายบ้านขายอะไรก็แบ่งปันตามสรรปันส่วนแบ่งให้ลูกให้เต้านะถือว่าเขารับผิดชอบดีช่วงระหว่างเลิกตอนนั้นก็ยังสาวอยู่10 ปีแรกที่มาอยู่นะคะแกว่านะ โอ้ ละเริงค่ะสนุกค่ะ พอปั๊บหันคุยกับเพื่อน กลับมาเลิกกับผัวเพื่อนที่ หัวทิ่มหัวตำไปด้วยกันนะ สนุกด้วยกันเหมือนรักกันมากอะนะเข้าคาสิโนไหนออกคาสิโนนั่นสนุกด้วยกันเหมือนกับโอ้โหคู่หูดูดี กลัวไปพึ่งตัวเองพี่น้องเอ๋ยเฮ้ยมึงเลิกกับผัวเนี่ยฉันไม่มีห้องให้เธออยู่ด้วยหรอกนะเขาว่านะ เรายังไม่ได้เอ่ยเลยนะไอ้จ๋า พี่เลิกกับผัวเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ไม่มีเงินนะ แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้พูดหน้าตาอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครเชื่ออะไรประมาณนั้นนะแต่มีคนหนึ่งที่ประทับใจมากๆโทรมาหา เดือดร้อนไหมไหวไหมยังไม่มีทางไปมานี่นะเดี๋ยวพี่จะหางานให้ นั่นแหละที่เขาถึงพูดว่าเพื่อน100 คนดีเพียงแค่คนเดียวนะคะอย่าลืมบุญคุณคนดีเพราะมันหายาก การเที่ยวเฮฮาตอนที่เราชีวิตวาบว้าววิวนะสนุกละเลงได้ออเดอร์ได้สั่งได้เนี่ย อันนั้นน่ะเป็นชีวิตที่ ทุกคนมองแบบผิวเผินว่ามีแต่คนรัก แกพูดอย่างนี้เลยนะ แต่พอ ถึง เวลาชีวิตต้อยต่ำลง คนอื่นมองว่าต่ำนะในตัวพี่เขายังไม่รู้สึกหรอกเขายังรู้สึกสาวอยู่นะคำพูดหลายๆคำมันโชว์ให้เราเห็นว่าเนาะไอ้นี่พึ่งไม่ได้นะคะอันนี้พึ่งไม่ได้แต่จริงๆในหัวใจเราไม่ได้คิดจะพึ่งใคร นะทีนี้ พี่เขาก็ได้คุยทั้งเพื่อนที่มีน้ำใจหรือเพื่อนที่ไม่มีน้ำใจแกก็ไม่ได้ไปพึ่งใครนะคะแกก็ อยู่กับแฟนถึงแม้จะเลิกกันเนาะถึงแม้จะเลิกกันถ้าตกลงกันคุยกันดิบดีเราก็อยู่กับแฟนจนแกหาห้องเช่า ได้เป็นของตัวเองแกถึงได้ดิ้นรนออกมานะคะแม้กระทั่งแฟนเก่าแกก็อยากเอาแกคืนแต่ตัวแกความเขาเรียกว่า หยิ่งในต้นคอเขาเรียกว่าเชิดเลิศแล้วก็ขอเดินหน้านะคะฉันยังมีเครดิตเคดีทีนี้แกก็มามีแฟนคนที่สอง แฟนคนที่สองก็มาเริ่มต้นด้วยกันซื้อบ้านร่วมกันนะคะต่างคนต่างทำงานชีวิตทำความสะอาดนี่แหละในต่างแดนเนาะทำทุกอย่างที่เป็นงานเซิร์ฟ นะงานทำความสะอาดตามบ้านนะไม่ว่างานอะไรแม้กระทั่งรับจ้างเสิร์ฟของงานปาร์ตี้คนไทยอะไรแกก็เอาทุกอย่างเนาะ ถึงแม้จะดูเป็นคนมะลิเกเร แต่พี่เขาบอกเลยว่า ชีวิตแรกๆที่อยู่กับสามีพี่อ่ะไม่ได้ทำงานเต็มที่พี่อ่ะอาศัยจมูกเขาแล้วเขาก็ให้เต็มที่แล้วเราอ่ะไม่รับผิดชอบสิ่งที่เราทำ มาไม่ได้ มาวันนี้ชีวิตพี่พลาด ไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวแต่ทีนี้ความหยิ่งยโสในตัวเองถึงได้เลือกที่จะก้าวออกมาแต่ว่าพอออกมาแล้วเขาก็ยังคอยดูคอยอุปถัมภ์จนเราแข็งแรงนะคะแกว่าเนาะนั่นคือวาสนาดีแล้วพยายามรักษาไว้ มันหาได้ไม่ยากกับคนที่คิดว่าเขารักเรา หลายๆคนนะคะชีวิตพังเพราะการหลงละเลงของตัวเองพี่เนี่ยเป็นมาแล้วเจอมาแล้วแกว่าอย่างนี้ตัวพี่นี่แหละสารพัด30 ปีในเบลเยียมนะแกว่าเลยไม่ต้องไปเล่าเรื่องใครเลยว่านะ ทีนี้มาเจอสามีคนที่สอง ลูกสาวที่เอามาก็โตเป็นสาวแล้วเนาะโตเป็นสาวเขาก็มีงานมีการป้าคนแรกก็รักเขาคนที่สองก็รักเขานะคะแล้วก็คนที่สองก็ไม่มีลูกด้วยนะคะเนาะไม่มีลูกด้วยนะคะแต่นี่ก็คือเป็นหนุ่มเนาะ ก็คืออายุไล่เลี่ยกันก็มา ซื้ออพาร์ตเมนต์ร่วมกันอยู่ด้วยกันนะคะลูกสาวก็เที่ยวไปเที่ยวมามันก็อยู่กันยาวมาจน20 ปีแต่ถึงเวลา จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพี่ทำงาน สามีทำงานพอเสาร์อาทิตย์เนี่ยชีวิตพี่ก็คือหลั่นล้ามีความสุข กับสามีไปนั่งร้านอาหารทุกอาทิตย์สายตาคนอื่นก็มองว่าโหเลิศเนาะ เลิศเนาะนะ สบายจังเนาะโหอยู่มาตั้งนานอย่างเงี้ยให้พี่สบายบ้างเหอะไอ้จ๋าเอ้ยว่านะ ทีนี้ ทำไมถึงคำนี้ถึงเจอโอ้ดูเที่ยวหรูเลิศหรู เข้าร้านอาหารทุกอาทิตย์ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยนะ พอมาถึงบ้านโอ้ยอยู่อพาร์ตเมนต์น้อยๆในเมืองนี่เองพะนะอย่าดูถูกเด้ออพาร์ตเมนต์ในเมืองอ่ะมันไม่ได้ถูกๆนะคะสำหรับอยู่ในเมืองบรัสเซลของเราเนาะ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย แล้วทีนี้ก็จะมีคำเปรียบเทียบโอ้ยแฟนหนูนะต้องขี่รถเบนซ์ ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่เนี่ยเขาไม่ให้ทำงานเลยเนี่ยที่หนูหลอยมาทำอาหารขายเนี่ยเพราะว่าหนูชอบทำนะ นึกว่า พี่จะมีรถเบนซ์ขี่กับเขาสารมีคำถามนี้พี่เขาก็ขำโอ้ยพี่ไม่มีหรอกหนูเอ้ยพี่ทำงานล้างส้วมแกก็ว่าเนาะตามภาษา แฟนพี่ก็ทำงานมนุษย์เงินเดือน เนี่ยมีรถธรรมดาไปไหนมาไหนสบายขี่ไม่เป็นหนี้เป็นสินก็พอแล้วสำหรับพี่ใช่ไหม โหสำหรับหนูไม่ได้เลยนะ แฟนหนูเนี่ยเปลี่ยนรถทุก4 ปีเลย นี่นะคะการทับถมและพูดคุยนะแรกๆก็โอ้ยน่าอิจฉายายจ๋าก็เคยเจอนะคนที่ แฟนทำงานบริษัทเนาะแล้วเขาจะมีรถตำแหน่งนะคะน้องเขาก็มาใหม่พี่เขาก็มองหน้าแล้วก็ยิ้มแล้วก็เขาก็เช่าบ้านอยู่ใกล้กับบ้านแกเหนือขึ้นไปแกว่างั้นแกบอกโอ้ดูเขาเลิศจริงๆนะเนี่ยแฟนไม่ให้ทำอะไรเลยไปทำงานก็ไปส่ง ไปทำงานก็ไปส่งนะหนูไม่ต้องขึ้นรถเมล์ สามีไปรับไปส่งอย่างดีเลยนะคะอุ้ยโชคดีบุญหีบารมีแตดนะแกว่าเนาะขอโทษขออภัยหลุดออกไปแล้ว <laughs> บุญหมีบารมีกีบดีนะคะเนาะ สามีทำให้ทุกอย่างพอผ่านพ้นวิกฤตโควิดพี่น้องเอ้ยวิกฤตโควิด คนตกงานโควิดแรก เอาอยู่ดีๆขึ้นรถเมล์มารอรถไฟพี่เขาก็เลยถาม เขาเรียกว่าโลกมันกลมอ่ะให้ระวังกับคำพูดอย่าเพิ่งปากใหญ่ถ้า เขาเรียกว่า ข้ามขอนยังไม่ม้มนะคำว่าข้ามขอนเนี่ยชีวิตเราเนี่ยไม่มีการว่าพ้นนะมันจะวัดไปทุกเวลาเลยสำหรับมุมมองยายจ๋าว่านะมันต้องเรียนรู้และวัดไปตลอดเวลาทีนี้พอ เข้าปีโควิด เขาคัดคนออกคนตกงานบริษัทปิด ไม่มีรถขี่ค่ะพี่น้องค่ะ อ้าวเพิ่งรู้ ว่าบ้านที่อยู่ก็เช่า นะพี่อยู่รูหนูอพาร์ตเมนต์ที่เขาตีนะเป็นบ้านซื้อเป็นของพี่กับผัวที่ลงทุนด้วยกันนะสุดท้ายของเขาอพาร์ตเมนต์น่ะใหญ่โตถัดไปบ้านที่ถัดไป กลายเป็นบ้านเช่าอยู่ไม่ได้ต้องย้ายออกรถก็ไม่มีขี่รถบริษัทพอตกงานเขาก็ยึดรถกลับ ฮะ เอาจริงนะฝรั่งด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาพูดมาโม้พวกนี้หรอก สำหรับคนไทยนี่แหละที่ชอบอวดชอบโม้กันเนาะแล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่ง เฮ้ย ได้ผัวแล้วต้องทำงานเนี่ยหนูนะเป็นหนูนะหนูไม่อยู่หรอกเป็นหนูหนูกลับเมืองไทยแหละ หาผัวฝรั่งจะมาทำงานงอกๆในเมืองนอกน่าอายเขาไหมล่ะ นะคะสุดท้ายนะคะน้ำลาย ที่พ่นน้ำลายออกมาตกใส่หน้าตัวเองสุดท้ายเกิดปัญหาชีวิต แล้วก็ไม่พ้นที่จะมาเล่า ในวงเดียวกัน นะ เจ็บจุกจี๊ดอยู่ในใจสุดท้ายก็มาระบายโฮ้คนสบายเนาะยามลำบากขึ้นมาหมดสภาพพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหลักหนึ่งที่พี่เขาฝากถึงทุกๆคนเลยนะคะกับสาวๆรุ่นใหม่ๆเนาะการพูดคุยหรือความโชคดีของตัวเองย้ำอีกครั้งนะคะให้รักษาและอยู่ให้เป็นเย็นให้พอกับความโชคดีของตัวเองและก็สรรเสริญดีใจกับความโชคดีของตัวเองและของคนอื่นอย่างจริงใจนะคะเพราะถ้าถึงวันที่แย่วันที่คุณหมดสภาพ ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตนะคะถ้ายังไม่มีเงินในมือตัวเองหรือมีงานหลักค้ำประกันเป็นของตัวเองอย่าเพิ่งโม้ไว้เยอะ คนที่ผัวเปิดร้าน อาหารให้ เปิดร้านนวดให้สุดท้ายพังทลายไม่เหลืออะไรต้องไปเป็นลูกน้องเขาก็เยอะแยะนะคะนี่คือคำฝากของพี่เขาเลยนะสะใจฟังแล้วก็ม่วนกึ๊บนะคะพี่น้องคะชีวิต30ปีเรียนรู้กับผู้คนเนี่ยมันมากมายแม้คำดูถูก สรรเสริญแบบไม่จริงใจนะคะ ทับถมซึ่งกันและกันแกว่าอย่างนี้มีสารพัดไอ้จ๋าเอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่า ปากคนนะคะอยู่กับคนมันหนีไม่พ้นเดี๋ยวนี้พี่เฉยๆช่วงโควิดมานี้ก็ห่างหายนะคะส่วนมากก็จะอยู่กับสามีแกว่าเนาะงานไทยพี่ก็หลั่นล้าปกติปาร์ตี้เฮฮามีความสุขเพราะชีวิตบั้นปลายแล้วนะคะแล้วก็ฝากถึงสาวๆทุกคนเลยแกก็ฝากย้ำอีกครั้งนะว่าการที่มาอยู่ในต่างแดน อย่าเพิ่งรีบอวดใคร ถ้ามันยังไม่เป็นของเรานะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอชีวิตมันเปลี่ยนไปได้เสมอไม่มีคำว่า โชคดีถาวรหรือเสมอไปนะคะ ชีวิตมันไม่แน่นอนจงจำคำนี้ไว้วันนี้คุณโชคดีคุณจงรักษาความโชคดีไว้ แต่ถ้าวันหน้า คุณตกอับขึ้นมาคุณจะรู้ซึ้งถึงความรู้สึกที่คุณดูถูกคนไว้นะคะ มันจะมีการอายแล้วถอยหลังออกไปไม่กล้าที่จะเปิดเผยให้กับคนที่ตัวเองเคยดูถูกไว้นะคะเอาจริงนะอันนี้เอาตรงๆสำหรับยายจ๋าอยู่ที่นี่เนาะสังคมคนไทยเราเนี่ย คนที่ดูถูกคนเนี่ยมักจะมองว่าตัวเองเลิศเลอ ได้ดีผัวดีผัวรวยผัวให้ คนเหล่านี้จะเป็นจริงๆนะคะแต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นคนที่ทุกข์ยากคนที่สู้ชีวิตคนที่น้ำตาตกแล้วน้ำตาตกอีกจะเข้มแข็งมากกว่านะคะเพราะบทเรียนมันจะทำให้ตัวเอง ระวังตัวเองขึ้น และจะมองคนออกนะคะอยู่กับคนเป็นไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นต้องอวด จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยกับทุกสถานการณ์นะคะพี่น้องคะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะย้ำนะคะของพี่เขาในความรู้สึกฝากถึงทุกๆคนเนาะยืนหยัดอยู่กับตัวเองให้ได้นะผัวฝรั่งเนาะเขาก็เป็นคนธรรมดา ถ้าเราโชคดีจงรักษาไว้อย่าให้ได้พลาด กับสิ่งที่เราทำหรือมันเกิดจากเราทำให้มันพังด้วยมือเราเองแต่ถ้ามันพังแล้วเราก็ต้องเอาบทเรียนนั้นมาปรับนะคะเอามา พิจารณาว่าเราผิดตรงไหน ค่ะเดินหน้าต่อไปจะได้ไม่พลาดอีกนะคะพี่น้องคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะยังมีอีกมากมายเดี๋ยวค่อยกลั่นกรองออกมานะคะ30 ปีในเบลเยียมโหไม่ใช่น้อยประสบการณ์ชีวิตนะเจ็บจริงร้องไห้จริงนะคะโดนดูถูกจริง แล้วก็ โดนเพื่อนเหยียบย่ำเปรียบเทียบจริงจ้านี่แหละชีวิตนะคะแต่วันนี้ไม่มีความแคร์ไม่มีความเสียใจเพราะทุกอย่างผ่านพ้นไป เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะ สุดท้ายเราก็เลือกชีวิตของเราเนาะสุดท้ายเราจะมีความสุขได้ก็อยู่ที่ตัวของเรานะเนาะพี่เขาฝากมาขอทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ ไอแฮมแฮมนะคะฝรั่งน้อยก็อยู่ข้างๆโอ้ยสู้กันไปพี่น้องเอ๋ย